เมื่ออุปสงค์ลดลงและอุปทานเพิ่มขึ้นในสัดส่วนที่เท่ากัน จะส่งผลให้ปริมาณเสนอซื้อขายคงที่ จุดดุลยภาพเปลี่ยนจาก อี หนึ่ง ไป อี สอง มีผลทำให้ราคาลดลงจาก พี หนึ่ง ไป พี สอง
แกนตั้งแกนนอน P Q เส้น supply เส้น demand ตัดกัน คือจุดดุลยภาพ Q P อันนี้ก็คือเส้น supply นี่คือเส้น demand นะครับ ตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ก็ จะยกตัวอย่าง ดังนี้นะครับก็คือว่า จะสมมุติให้รายได้ ของประชากรนั้นเพิ่มขึ้นนะครับ รายได้เพิ่มขึ้นเมื่อรายได้ของประชากรเพิ่มขึ้นย่อมส่งผลให้อุปสงค์เพิ่มขึ้นด้วยนะครับตามหลักตามกฎของเขาเลยนะครับ อุปสงค์ ก็ย่อมเพิ่มขึ้นด้วย โดยอุปสงค์ที่เพิ่มขึ้นนั้นให้เพิ่มขึ้นอย่างมาก และการเก็บภาษี การเก็บภาษีนั้นเก็บภาษีลดลงเหมือนเดิม การเก็บภาษีลดลงทำให้อุปทานนั้นเพิ่มขึ้น โดยอุปทานที่เพิ่มขึ้นนั้นเพิ่มขึ้นแค่เพียงเล็กน้อย นะครับเราได้ข้อมูลตรงนี้แล้ว เดี๋ยวเรามาใช้หลักการเดิมนะครับว่า มันจะเข้าสูตรของเราหรือไม่นะครับ คราวนี้เรามาเริ่มที่ เส้นอุปสงค์เพิ่มขึ้นอย่างมากก่อนนะครับ เส้นอุปสงค์เพิ่มขึ้นก็ต้องไปทางด้านขวานะครับเพิ่มขึ้นอย่างมากไปทางนี้ นี่นะครับ เพิ่มขึ้นลูกศรต้องไปทางนี้นะครับ ผมก็จะขีดเส้น อุปสงค์เพิ่มขึ้นอย่างมาก ดี หนึ่ง ต่อไปอุปทานเพิ่มขึ้นนิดเดียว อุปทานเพิ่มขึ้นก็ไปทางนี้นะครับเพิ่มขึ้นแค่เพียงนิดเดียว supply เพิ่มขึ้นเล็กน้อยเท่านั้นเอง เอส หนึ่ง จุดดุลยภาพอยู่ตรงไหนครับ ก็คือ เอส หนึ่ง ตัดกับ ดี หนึ่ง อยู่ตรงนี้ จุดดุลยภาพใหม่นะครับก็ลากลงมา ได้ คิว หนึ่ง ส่วนราคาก็ ไปอยู่ตรงนี้นะครับ พี หนึ่ง ตรงนี้ก็คือดุลยภาพใหม่ เราได้ภาพแล้ว เราก็จะเห็นว่าปริมาณนั้นเพิ่มขึ้น และราคานั้นเพิ่มขึ้น จากภาพนี้เราก็จะเห็นว่า Q เพิ่ม และ P ก็เพิ่มด้วย Q เพิ่ม P เพิ่มนะครับ มาดู Q ก่อน Q เพิ่มนั้นเป็นไปตามทฤษฎีที่ผมเคยว่าหรือไม่ เรามาดูกันนะครับ ทั้งอุปสงค์ก็คือปริมาณความต้องการซื้อและอุปทานความต้องการขายมันเพิ่มขึ้น ดังนั้นมันเพิ่มไปขึ้นไปในทิศทางเดียวกันแน่นอน ปริมาณตัว Q นั้นก็จะต้องเพิ่มขึ้นด้วย เพราะว่าอุปสงค์เพิ่ม และอุปทานเพิ่ม คือโจทย์ข้อนี้เนี่ยมันไปในทิศทางเดียวกัน ดังนั้นเมื่อมันไปในทิศทางเดียวกัน มันก็จะต้องเพิ่มอยู่แล้วนะครับ ทุกอย่างเพิ่ม ดังนั้น Q ก็ต้องเพิ่ม ทั้งอุปสงค์ ปริมาณความต้องการซื้อ อุปทาน ความต้องการขายมันเพิ่ม ดังนั้น Q โดยรวมนั้นก็จะต้องเพิ่มขึ้น เป็นไปตามนี้เลย Q เพิ่ม คราวนี้ P เพิ่ม ราคาเพิ่ม ราคาเพิ่มได้อย่างไร เราก็จะเห็นว่าอะไรครับ ทั้งอุปสงค์และอุปทานนั้น มันเพิ่มขึ้นเหมือนกันเลย พอมันไปในทิศทางเดียวกันแล้วก็คือมันไปทางเดียวกันหมด เมื่อมันเพิ่มขึ้นเรามาดูกันนะครับคำตอบมันก็อาจจะมองได้สองลักษณะ ก็คืออุปสงค์เพิ่ม และอุปทานก็เพิ่ม มาดูตัวแรกก่อน อุปสงค์เพิ่มมีผลอย่างไรต่อราคา เมื่อคนมีความต้องการซื้อเพิ่มมากขึ้น ความต้องการซื้อเพิ่มมากขึ้น ก็แปลว่าราคาของสินค้าตัวนั้นจะต้องปรับตัวสูงขึ้น เพราะคนมีความต้องการในสินค้าตัวนั้น เราก็ได้คำตอบว่าอุปสงค์เพิ่มขึ้นทำให้ราคาเพิ่ม ต่อไปนะครับ อุปทานเพิ่มขึ้น อุปทานเพิ่มขึ้นนั้นก็แปลว่าความต้องการขายเนี่ยมันมีมากกว่าความต้องการซื้อ อุปทานเพิ่มขึ้น เราต้องการให้เกิดจุดดุลยภาพ เมื่อของมันมีเยอะ เมื่อต้องการให้เกิดการซื้อการขายก็จะต้องลดราคาลงนะครับ ดังนั้นอุปทานเพิ่มก็ควรจะต้องลดราคา หรือราคาลดนั่นเองความหมายเดียวกันนะครับ ราคาก็จะลดลง คราวนี้ไอ้สองตัวนี้มันขัดแย้งกันอยู่นะครับ คือมันไปในทิศทางเดียวกัน ผมก็เอามาว่ามันอุปสงค์เพิ่ม อุปทานเพิ่ม แต่พอวิเคราะห์จากชื่อมันแล้วเนี่ยสองตัวนี้มันขัดแย้งกัน ว่าราคาเพิ่มหรือราคาจะลดแน่ เราก็ไปดูว่าใครมีอิทธิพลเหนือใครละกันนะครับ ตอนนี้ใครมีอิทธิพลเหนือกว่ากัน เราก็จะเห็นว่าอุปสงค์นั้นมันมากกว่าที่อุปทาน คืออุปทานก็เพิ่ม อุปสงค์ก็เพิ่มนะครับ แต่อุปสงค์นั้นมันเพิ่มมากกว่า ดังนั้นเมื่อวิเคราะห์มันขัดแย้งกัน เราก็ต้องหาว่าใครมีอิทธิพลมากกว่ากัน เราก็จะเห็นว่าอุปสงค์มีอิทธิพลมากกว่า ดังนั้นจะต้องให้ความสำคัญกับตัวนี้นะครับ ก็คือราคาเพิ่มขึ้นนั่นเอง ก็เป็นไปตามที่ว่าเลยว่า P เพิ่มก็คือราคาเพิ่มตามนี้ เราก็ จะต้องมาวิเคราะห์เป็นขั้นๆไปนะครับ คือไอ้กรณีนี้เนี่ย มันเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับ ปริมาณเพิ่มขึ้นเหมือนกันดังนั้น Q มันก็เพิ่ม เพราะมันให้คำตอบไปในทิศทางเดียวกันส่วนราคาเนี่ยเราจะต้องมาวิเคราะห์นะครับไอ้ตัวนี้เพิ่ม อุปสงค์เพิ่มมันทำให้ราคาเพิ่มแต่อุปทานเพิ่มเนี่ย มันทำให้ราคาลดเมื่อมันขัดแย้งกัน ในกลุ่มของราคาเนี่ยเราก็ต้องมาหาจุดตัดสินจุดตัดสินก็ดูว่าใครมีอิทธิพลมากกว่ากันเราก็เห็นว่าอุปสงค์มีอิทธิพลมากกว่าเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงมากกว่าที่อุปทานเปลี่ยนแปลง ดังนั้นก็ได้ข้อสรุปว่าเป็นไปตามอุปสงค์เพราะอุปสงค์มีอิทธิพลมากกว่า
และเมื่ออุปสงค์และอุปทานเพิ่มขึ้น แต่อุปสงค์เพิ่มในปริมาณที่มากกว่า จุดดุลยภาพจะเปลี่ยนจาก อี หนึ่ง ไป อี สอง ปริมาณเสนอซื้อขายเพิ่มจาก คิว หนึ่ง ไป คิว สอง และราคาดุลยภาพใหม่จะเพิ่มขึ้นตามแรงดึงของอุปสงค์ส่วนเกินจาก พี หนึ่ง ไป พี สอง
P Q S D E ดุลยภาพ ผมก็จะกำหนดให้ รายได้ เพิ่มขึ้น ส่งผลทำให้อุปสงค์ ก็เพิ่มขึ้นด้วย แต่อุปสงค์ที่เพิ่มขึ้นนั้นเพิ่มขึ้นแค่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น จะตรงข้ามกันนะครับ ส่วนการเก็บภาษี การเก็บภาษีก็เก็บภาษีลดลงส่งผลทำให้อุปทาน เพิ่มขึ้นโดยอุปทานที่เพิ่มขึ้นนั้นเพิ่มขึ้นอย่างมาก เราก็ดูนะครับ ใช้หลักการเดิมของเรา ก็เริ่มตั้งแต่อุปสงค์เพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อยก่อนนะครับ อุปสงค์เพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อยก็จะต้องมาทางนี้นะครับเพิ่มขึ้น เพียงเล็กน้อย ก็จะขีดเส้นนะครับที่มันเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อย เล็กน้อยเท่านั้น ดี หนึ่ง อุปทานเพิ่มขึ้นอย่างมากนี่ครับอุปทานถ้าเพิ่มขึ้นก็ไปทางขวานี่นะครับ เพิ่มขึ้นอย่างมาก มาทางนี้เลย เอช หนึ่ง จุดดุลยภาพใหม่ก็อยู่ณจุดนี้ ก็ลากลงมา ราคา เราเห็นว่า เนี่ยนะครับอันนี้ก็คือ Q เดิมอันนี้คือ Q ใหม่ เห็นว่าไงครับปริมาณนั้นเพิ่มขึ้น ส่วนราคานั้นลดลง
กรณีระดับอุปสงค์และอุปทานเพิ่ม โดยระดับอุปทานเพิ่มแรงกว่าระดับอุปสงค์ ทำให้เกิดดุลยภาพใหม่ลดลงจาก อี หนึ่ง เป็น อี สอง ที่ระดับราคาลดลงจาก พี หนึ่ง เป็น พี สอง และปริมาณเสนอซื้อขายเพิ่มจาก คิว หนึ่ง เป็น คิว สอง
เมื่ออุปสงค์และอุปทานเพิ่มขึ้นในสัดส่วนที่เท่ากัน จะส่งผลให้ราคาดุลยภาพใหม่คงที่ จุดดุลยภาพเปลี่ยนจาก อี หนึ่ง ไป อี สอง มีผลทำให้ปริมาณเสนอซื้อขายเพิ่มขึ้นจาก คิว หนึ่ง ไป คิว สอง
กรณีระดับอุปสงค์เพิ่มขึ้นและระดับอุปทานลดลงในสัดส่วนที่เท่ากัน ทำให้จุดดุลยภาพใหม่เกิดขึ้นจาก อี หนึ่ง เป็น อี สอง ระดับราคาเพิ่มขึ้นจาก พี หนึ่ง เป็น พี สอง ปริมาณซื้อขายคงที่
เมื่ออุปสงค์เพิ่มขึ้น อุปทานลดลง แต่อุปสงค์เปลี่ยนแปลงมากกว่า ส่งผลให้จุดดุลยภาพเปลี่ยนจาก อี หนึ่ง ไป อี สอง ราคาดุลยภาพเพิ่มจาก พี หนึ่ง ไป พี สอง และปริมาณเสนอซื้อขายเพิ่มจาก คิว หนึ่ง ไป คิว สอง
กรณีระดับอุปสงค์เพิ่มขึ้นและระดับอุปทานลดลง โดยที่ระดับอุปทานลดลงแรงกว่าการเพิ่มขึ้นของระดับอุปสงค์ ทำให้ดุลยภาพใหม่เพิ่มขึ้นจาก อี หนึ่ง เป็น อี สอง ระดับราคาเพิ่มขึ้นจาก พี หนึ่ง เป็น พี สอง และปริมาณเสนอซื้อขายลดลงจาก คิว หนึ่ง เป็น คิว สอง กรณีระดับอุปสงค์และอุปทานลดลงในสัดส่วนที่เท่ากัน ทำให้เกิดดุลยภาพใหม่จาก อี หนึ่ง เป็น อี สอง ระดับราคาคงที่ และปริมาณเสนอซื้อขายลดลงจาก คิว หนึ่ง เป็น คิว สอง กรณีระดับอุปสงค์และระดับอุปทานลดลง โดยที่ระดับอุปสงค์ลดลงแรงกว่าระดับอุปทาน ทำให้เกิดดุลยภาพใหม่ลดลงจาก อี หนึ่ง เป็น อี สอง ระดับราคาลดลงจาก พี หนึ่ง เป็น พี สอง และปริมาณเสนอซื้อขายลดลงจาก คิว หนึ่ง เป็น คิว สอง
เมื่ออุปสงค์ลดลงและอุปทานลดลง แต่อุปทานลดลงมากกว่า ส่งผลให้จุดดุลยภาพเปลี่ยนจาก อี หนึ่ง ไป อี สอง ราคาดุลยภาพเพิ่มจาก พี หนึ่ง ไป พี สอง และปริมาณเสนอซื้อขายลดลงจาก คิว หนึ่ง ไป คิว สอง